Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ แอชลี่ย์ โคลกลับอังกฤษ ดาร์บี้เคาน์ตี้บรรลุข้อตกลงคว้าแอชลี่ย์ โคลแบบไร้ค่าตัวยันจบฤดูกาลแล้ว ซึ่งจะเป็นการหวนร่วมงานอีกครั้งระหว่างแบ็กซ้ายสิงโตคำรามและแฟรงค์แลมพาร์ดที่ดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชคนปัจจุบันของทัพแกะเขาเหล็ก แอชลี่ย์ โคลแบ็กซ้ายระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษกำลังมองหาความท้าทายใหม่ให้กับอาชีพค้าแข้งหลังหมดสัญญา 3 ปีในการรับใช้ LA Galaxy และเราจะมาพูดถึงความสุดยอดของเขาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์การบอกลาเชลซีและปัญหาของแลมพาร์ดที่โคลอาจจะเป็นทางออกให้ได้ The Cole Lampard Connection คู่หูอังกฤษใช้เวลาด้วยกันถึง 8 ปีใน The Bridge หลังจากที่โคลย้ายมาจากอาร์เซนอลในปี 2006 และทั้งคู่ก็สร้างประวัติศาสตร์หลายหน้าด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่น 2009-2010 FA คัพ 4 สมัย ลีกคัพอีก 1 สมัย ยูโรปาลีกในปี 2013 และแน่นอนที่สุดกับการเถลิงแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ในปี 2012 มากไปกว่านั้นดูโอจอมเก๋าเป็นกำลังสำคัญในทีมชาติอังกฤษโดยโคลรับใช้ชาติไป 107 นัด และแลมพาร์ดก็ตามมาติดๆที่ 106 นัด แล้วทั้งสองยังโบกมือลาเชลซีพร้อมกันในซัมเมอร์ปี 2014 ที่แลมพาร์ดโยกไปซบนิวยอร์กซิตี้ FC แต่ถูกปล่อยยืมตัวให้กับแมนซิตี้และโคลย้ายไปฝั่งอิตาลีเพื่อค้าแข่งกับโรม่าอยู่อีก 2 ปี จากโรมสู่ LA หลังจากสัญญากับทีมหมาป่าหมดลงโคลก็บินไกลไปใช้ชีวิตสไตล์อเมริกันค้าแข่งให้กับ LA Galaxy แต่ก็มีข่าวตามมาว่าที่โคลย้ายออกจากกรุงโรมนั้นก็เพราะเจ้าตัวไม่ค่อยมีเพื่อนและไม่มีความสุขในการเป็นตัวสำรอง อย่างไรก็ตามโคลเคยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีหลายๆคนชอบพูดว่าผมไม่มีเพื่อนที่นั่นเลยผมพูดภาษาท้องถิ่นไม่ได้แต่จริงๆแล้วผมก็ได้เพื่อนดีๆเยอะเลยนะ และก็เคยกล่าวว่าการที่ย้ายมาลอสแอนเจลิสทำให้ชีวิตของเขาสงบลงมากถ้าคุณมาอยู่ในที่ที่คุณได้ใกล้แบรดพิตต์ใครจะมาสนใจนักฟุตบอลตัวเล็กๆอย่างคุณ ไลฟ์สไตล์ของผมเปลี่ยนไปผมเดินไปไหนมาไหนก็ได้ผมไปทานข้าวโดยที่แบบว่าไม่มีใครมารบกวนและโคก็ดูมีความสุขขึ้นมากจริงๆในสหรัฐเพราะเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอให้กับต้นสังกัดต่างจากที่ต้องอุ่นม้านั่งเป็นประจำให้กับโรม่าและล่าสุดโคก็จบซีซั่นของ MLS ด้วยการทำไป 1 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ก่อนถูกปล่อยตัวเป็นฟรีเอเจนต์ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนเส้นทางอาชีพของกองหลังวัย 38 จะยังไม่จบลงแค่นั้น ทางออกของดาร์บี้ แน่นอนว่าประสบการณ์อันโชกโชนของโคจะเป็นประโยชน์ให้กับแกะเขาเหล็กบวกกับปัญหาแบ็กซ้ายขาดแคลนที่โค้ชอย่างแลมพาร์ดกำลังต้องปวดหัวโคคงแก้ปัญหาจุดนี้ได้อย่างแน่นอนและถึงแม้การเซ็นสัญญาแค่จบฤดูกาลจะเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นของทีมแต่ก็คงมีส่วนช่วยให้ดาร์บี้คงอยู่ในเส้นทางการลุ้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้าได้ไม่มากก็น้อย และนี่คือ Siamsport Story ในวันนี้โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวของตำนานคนไหนโปรดติดตาม